สวัสดีนะครับทุกคน ทุกคนเคยมากินโจ๊กร้านนี้ไหมฮะ โจ๊กร้านนี้จะเป็นชื่อว่าโจ๊กหม่ำไหมนะฮะ อยู่ที่สุไหงโกลกนะฮะทุกคน เห็นเขารีวิว เห็นเขามากินเยอะนะฮะ วันนี้ผมจะลองมากินโจ๊กร้านนี้ดูนะฮะ คือสั่งยังไงครับเนี่ย
ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ก็คือเป็นแอดมินเพจนะคะก็คือจะดูแลในวันนี้ร้านโจ๊กของเรานะคะ
อ๋อ อ่า
เป็นชื่อร้านโจ๊กหม่ำไหมค่ะ
เนี่ย
ลูกค้ามีตั้งแต่ราคาเริ่มต้นเพียง ยี่สิบ บาทนะคะ ก็คือเป็นโจ๊กไก่ โจ๊กไก่ ยี่สิบ บาท โจ๊กไก่ของเราไม่ใช่โจ๊กไก่แบบไก่ฉีกนะคะ เป็นไก่เด้ง เดี๋ยวจะพาไปแนะนำเนาะ โจ๊กไก่ ยี่สิบ บาท แล้วก็โจ๊กปูอัดเบนโตะ โจ๊กปลานะคะ ปลาดอลลี่ก็เริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท โจ๊กกุ้ง โจ๊กกุ้งก็ สี่สิบ บาท โจ๊กทะเล ห้าสิบ บาท ใส่รวมทุกอย่างค่ะ แล้วก็พิเศษมากเลยค่ะ ก็คือโจ๊กปู โจ๊กปูที่ร้านของเรานะคะ ราคา หกสิบเก้า บาท ซึ่งถูกมากๆ ใช้เนื้อปูสดๆเลยก็พิเศษกว่าใครค่ะสำหรับคนที่รักสุขภาพอะค่ะ
เนื้อ
ร้านของเรามีโจ๊กชีวจิตด้วย โจ๊กชีวจิตนี้ก็จะเป็นแครอท ฟักทอง สาหร่ายวากาเมะ แล้วก็เผือกค่ะ นี่ค่ะ ดูได้เลยนะคะ ในแต่ละหม้อ อันนี้เป็นขาไก่นะคะ
อืมโอเค เดี๋ยวเรามาลองสั่งแล้วก็เรามาลองกินกันดูนะทุกคน เดี๋ยวผมขอไปไปนั่งก่อนนะฮะ จะมีที่ถ่ายรูปด้วยนะทุกคน ก็จะเป็นเนี่ย นี่เป็นเมนูอาหารนะ
คือเป็นหม้อซุปเปอร์ไก่ คือใส่ทุกอย่างของไก่เลย เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ถ้าเป็นโจ๊กหม้อทะเลข้างเนี่ยค่ะ จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ก็คือใส่ในหม้อนี้ค่ะ
หม้อนี้
ใช่ มีทะเลก็คือมีทุกอย่างเลย สมมุตินะคะ ลูกค้าอยากทานโจ๊กกุ้ง บวกเพิ่ม พวกไก่เด้ง ไก่ทรงเครื่อง ตับไก่อะไรพวกนี้ค่ะ ในราคา สิบ บาท
ครับอ๋อ สั่งเพิ่มได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมโอเคโอเคครับเดี๋ยวเรามาเลือกเมนูกันก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเรามากินกันว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะฮะ ครับทุกคนมาแล้วฮะ โจ๊กของผมให้ผมสั่งนะฮะทุกคน นี่ ตามนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองกินดูนะฮะโดยที่โดยที่เราไม่ต้องปรุงนะฮะทุกคน คือโจ๊กนะฮะบางคนอ่ะ ข้าวต้มอ่ะโจ๊กข้าวต้มยังเรียกไม่ถูกเลยฮะถ้าโจ๊กจะเป็นแบบนี้นะทุกคน นี่คือโจ๊ก อืม ดูมันที่ส้ม อันนี้จะเป็น ลูกอัดนะฮะ อ่ะใครมา อ่าตามรีวิวนะฮะทางช่องผมนะเดี๋ยวเจ้าของร้านจะแถมปูอัดนี้ให้ด้วยนะให้เรากินกับโจ๊กนะ อืม ใกล้หมดแล้วทุกคน เหลือคำสุดท้ายนะ อืม อืมคำหนึ่ง เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านกันดีกว่านะฮะ
สวัสดีค่ะ ร้านโจ๊กหม่ำไหมนะคะ ร้านเราขายโจ๊กฮาลาลค่ะ ลูกค้าเชิญมารับประทานได้นะคะ ร้านเราเป็น signature ถ้า signature ของร้านเราก็คือโจ๊กไก่เด้งค่ะ ไก่แบบไก่เนื้อไก่ล้วนๆไม่ผสมแป้งค่ะ ปกติส่วนมากอ่ะลูกค้าชอบแบบไก่เด้ง ไก่เด้งอ่ะลูกค้าติดใจเลยร้านเราอะค่ะ ร้านเราก็คือแบบมีหลากหลายเมนูอะค่ะ มีไก่เด้ง แล้วก็ไก่ทรงเครื่อง แล้วก็ตีนไก่ แล้วก็ตับไก่ ตับไก่นี้เราผัดเองจากในครัวที่มีฮาลาลเลย เราซื้อของฮาลาลหมดทุกอย่างเลยค่ะ ไก่เอ่อตับไก่อะไรนี่ไก่เด้งอะไรนี่เราปั้นหมดเลยค่ะ ข้างในครัวค่ะ เราทำเองหมดเลย แล้วก็มีปู เนื้อปูนี่เป็นเนื้อปูล้วนๆเลยค่ะ แบบไม่ผสมไม่อะไรเลยค่ะ เป็นเนื้อปูล้วนๆเลย แล้วก็มีปลาดอลลี่ ทะเล แล้วก็หอย แล้วก็โจ๊กชีวจิต ชีวจิตนี่ก็คืออร่อยนะคะ เป็นพวกแบบผักเออมีแครอทมีฟักทอง มีเผือกหอม แล้วก็มีสาหร่ายวากาเมะลูกค้าอยากมาแบบนั่งถ่ายเซลฟี่อะไรประมาณนี้แบบเราแบบจัดจานให้ได้เลยค่ะ ลูกค้าแบบบอกเลยว่าจะเอาแบบไหน จะเอายังไงลูกค้าแบบบอกแม่ค้าได้ค่ะ ก็คือแม่ค้าแบบ <laughs> ตามใจลูกค้าเลยค่ะ <laughs> ก็คือกะเป็นคนทำทุกอย่างอะค่ะ ตั้งแต่มาต้มโจ๊กแล้วก็มาผัดมาอะไรกะเป็นคนทำทุกอย่างไม่ต้องกลัวเรื่องว่าแบบไม่ฮาลาลไม่อะไรนะคะกะเป็นคนทำทุกอย่างในครัวค่ะค่ะแบบกลัวว่าแบบเออมาขายอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ค่ะ ก็คือแบบแม่ค้าทำเองทุกอย่างค่ะ แบบฮาลาลชัวร์ค่ะฝากร้านด้วยนะคะ ร้านเราร้านโจ๊กหม่ำไม้สุไหงโกลกค่ะ